สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมต้องขอโทษพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับที่ผมนะครับลงแนวทางไม่ทันนะครับพี่ๆพอดีว่าผมอัดคลิปไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราโหลดแล้วเวลามันเน็ตมันช้านะครับแล้วลงไม่ทันเนาะเมื่อคืนเนี่ย นะครับพี่ๆผมต้องขอโทษจริงๆนะครับลงทันแค่ใน รอบดึกก็คือดาวโจนส์เนาะนะครับประมาณนี้เนาะ ส่วน แนวทาง3ลาวเนี่ยลงไม่ทันนะครับเมื่อคืนนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับ ลาวสามัคคีนะครับเมื่อคืนนี้ผมให้1กับ7ผลที่ออก0 3 3 9 0ไม่มานะครับรอบแรก ลาวสามัคคี VIP ให้0กับ4ผลที่ออก82608ใครรูดที่0เข้าไปที่08นะครับเน้น07เนาะมา08ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆให้9กับ5ผลที่ออก205กับ32ใครรูดที่5เข้าไปที่5005เนาะนะครับอันนี้ผมสรุปให้ได้รับชมกันนะครับพี่ๆแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ลงเนาะในช่องทาง YouTube นะครับลงแค่ในกลุ่มนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆวันที่28นะครับแนวทางของวันจันทร์เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ให้8กับ2นะครับพี่ๆรอบแรกเนาะ ปากกาก็เหมือนจะหมดนะครับพี่ๆยังไม่ซื้อเลยนะครับ80 83 89 20 23 29 3ตัวนะครับ2 8 9นะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับพี่ๆ VIP เนาะ ผมให้ไปที่เลข1กับเลข5นะครับรูดไปที่1 10นะครับ12 18 50 52 58 3ตัว512นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับพี่ๆลาว VIP เนี่ยผมให้ไปที่เลข0กับเลข4สายรูดให้ไปที่เลข0 02 03 04 42 43 45 3 ตัวนะครับผม 403 สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆสามลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะ หรือว่าสายวิ่งสายรูดเนาะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ รวมถึงลาวพัฒนาด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ไปย้อนรับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับพี่ๆ เนาะ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะ ขอวิเคราะห์คำนวณ แล้วก็จะรีบลงให้พี่ๆ สมาชิกได้รับชมกันนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเนาะที่ทักเข้ามาขอรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ